เรื่องที่หก ไม่ควรดูหมิ่นบุญ พระพุทธภาษิต มาวะมันเยทะปุญญสะนะมะตังอาคะมิสติ อุดะพินทุนิปาเตนะ อุทะกุมโพปิปูรติ อาปูรติทีโรปุญญสะโทกังโทกังปิอาจินัง แปลความว่า ผู้มีปัญญาไม่ควรดูหมิ่นบุญว่าบุญเล็กน้อยจะไม่มาถึง นักปราชญ์สั่งสมบุญทีละน้อยย่อมเต็มไปด้วยบุญเหมือนหม้อน้ำเต็มด้วยน้ำ ที่ตกทีละหยาดฉะนั้น อธิบายความ ทำนองเดียวกับเรื่องบาปที่ได้อธิบายมาแล้วในเรื่องที่ห้าแห่งวรรคนี้ คือบุคคลสั่งสมบาปย่อมเต็มด้วยบาปฉันใด คนสั่งสมบุญก็ย่อมเต็มด้วยบุญฉันนั้น ต่างกันแต่เพียงฝ่ายหนึ่งสั่งสมความชั่ว ฝ่ายหนึ่งสั่งสมความดี คนดีมีปัญญาย่อมไม่ละเลยคุณงามความดี ไม่ดูหมิ่นว่าเล็กน้อยและเพิกเฉยเสีย เขาย่อมมันเก็บมันสั่งสมคุณงามความดีวันละเล็กละน้อยเท่าที่กำลังกายกำลังทรัพย์และโอกาสจะอำนวย เหมือนคนเดินเข้าไปในสวนดอกไม้ เก็บดอกไม้ทีละดอกใส่กระเช้าหรือตะกร้า ไม่นานนักกระเช้าหรือ ตะกร้านั้นย่อมเต็มด้วยดอกไม้หลากสีหลากพันและหลายสันฐาน ความจริงความดีที่จะต้องทำนั้นมีมาก ที่ต้องออกทรัพย์ก็มีไม่ต้องออกทรัพย์ก็มี โดยที่สุดการนั่งอยู่เฉยๆและแผ่เมตตาจิตไปยังสรรพสัตว์ไปทั่วสากลสากลโลก นั่นก็เป็นความดี การทำใจให้สงบผ่องแผ้วก็เป็นความดี จะเห็นว่า เราสามารถทำความดีได้ทุกโอกาส พระพุทธเจ้าทรงแสดงบุญญกิริยาวัตถุ คือวิธีทำบุญไว้สิบอย่าง จะกล่าวโดยย่อดังนี้ หนึ่ง ทานามัย บุญจากการบริจาค การให้แบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นด้วยอาหารเสื้อผ้าหรือที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค สอง ศีลมัย บุญจากการรักษาศีลเว้นจากการเบียดเบียน สาม ภาวนามัย บุญจากการอบรมจิตให้สงบผ่องแผ้ว สี่ อป อปจายนามัย บุญจากการเคารพอ่อนน้อมต่อผู้ที่ควรเคารพอ่อนน้อม ห้า ไวยาวัจมัย บุญจากการช่วยขวนขวายในกิจธุระอันชอบธรรมของผู้อื่น หก ปฏิทานามัยบุญจากการให้ส่วนบุญ เจ็ด ปตานุโมทนามัย บุญจากการอนุโมทนาส่วนบุญ แปด ธรรมเทศนามัย บุญจากการแสดงธรรม ชี้ข้อดีชั่วถูกผิดอะไรควรเว้นอะไรควรทำแก่ผู้อื่น เก้า ธรรมสวนามัย บุญจากการฟังธรรม สิบ ทิฏฐุชุกรรมการทำความเห็นให้ตรงเป็นสัมมาทิฏฐิเห็นชอบตามทำนองคลองธรรม ตามนี้จะเห็นว่าวันหนึ่งเรามีโอกาสทำบุญมากเหลือเกินถ้าเรามีความตั้งใจดี ที่ต้องออกทรัพย์อยู่บ้างก็มีเพียงข้อหนึ่งข้อเดียวเท่านั้น อีกเก้าข้อไม่ต้องออกทรัพย์เลย ไม่ว่าอยู่ที่ไหนเกี่ยวข้องกับใคร เรามีโอกาสได้บุญมีโอกาสสั่งสมบุญเสมอ ถ้าเรารู้จักทำกายวาจาใจให้เป็นบุญ การสั่งสมทรัพย์อาจมีทั้งคุณและโทษ คนต้องเสียชีวิตเพราะคุ้มครองทรัพย์มาก แต่การสั่งสมบุญสั่งสมความดีมีแต่คุณโดยส่วนเดียว ทรัพย์เลี้ยงชีวิตให้เป็นสุขในโลกนี้แต่ความดีให้ความสุขความชื่นใจทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ทรัพย์ตามไปในปรโลกไม่ได้แต่ความดีตามไปได้ บุญกุศลย่อมคอยพิทักษ์รักษาคนผู้มีความดีให้มีความสุขความปลอดภัย บุญกุศลเป็นผู้คุ้มครองที่ดีกว่าผู้คุ้มครองใดๆความดีเป็นสิ่งที่น่าทำจริงๆเรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงที่เชตวนารามเมืองสาวัตถี ทรงปรารภเศรษฐีชื่อ พิลาละ ปะทกะ คือเศรษฐีตีนแมว มีเรื่องย่อดังนี้ สมัยหนึ่ง ชาวเมืองสาวัตถีชวนกันถวายทานแด่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าทรงเป็นประมุข เมื่อเสวยเสร็จแล้วพระศาสดาทรงอนุโมทนาความว่า บุคคลบางคนให้ทานด้วยตนแต่ไม่ชักชวนผู้อื่น ผู้เช่นนั้นไปเกิดในที่ใดย่อมได้ทรัพย์สมบัติแต่ไม่ได้บริวารสมบัติ บางคนไม่ให้ทานด้วยตนเองแต่ชักชวนผู้อื่น ผู้เช่นนั้นไปเกิดในที่ใดย่อมไม่ได้โภคสมบัติแต่ได้บริวารสมบัติ บางคนไม่ให้ทานด้วยตนไม่ชักชวนผู้อื่น คนเช่นนั้นย่อมไม่ได้ทั้งโภคสมบัติและบริวารสมบัติ บางคนให้ทานด้วยตนและชักชวนผู้อื่น คนเช่นนั้นย่อมได้ทั้งโภคสมบัติและบริวารสมบัติในที่ที่ตนเกิดแล้ว ครั้งนั้น มีบัณฑิตคนหนึ่งฟังอนุโมทนาแล้วคิดว่า เรื่องนี้น่าอัศจรรย์แท้ เราควรทำกรรมอันจักอำนวยสมบัติทั้งสองคือโภคสมบัติและบริวารสมบัติ ดังนี้แล้วกราบทูลพระศาสดาขออาราธนาภิกษุสงฆ์ทั้งหมด มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขให้รับภัตตาหารของตนในวันรุ่งขึ้น เมื่อพระตถาคตเจ้าทรงรับแล้ว เขาเข้าไปในหมู่บ้านประกาศให้คนทั้งหลายทราบว่า ได้นิมนต์ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าทรงเป็นประมุข ให้เสวยภัตตาหารในวันพรุ่งนี้ ท่านผู้ใดศรัทธาถวายเท่าใดและวัตถุเช่นใด มีข้าวสารน้ำมันน้ำผึ้งเป็นต้น ก็ขอให้บริจาคตามกำลังทรัพย์และกำลังศรัทธา พวกเราจะรวบรวมของเหล่านั้นเข้าด้วยกันหุงต้มในที่เดียวกันแล้วถวายทาน ที่นั่นมีเศรษฐีคนหนึ่ง เห็นบัณฑิตเห็นบัณฑิตนั้นมาถึงหน้าร้านของตน ไม่ชอบใจว่า เจ้าคนนี้ไม่นิมนต์พระให้พอควรแก่กำลังของตน ต้องมาเที่ยวชักชวนชาวบ้านทั้งหมดอีก ดังนี้แล้วให้ของไปอย่างขัดไม่ได้ ให้อย่างละนิดอย่างละหน่อย คือเมื่อจะให้ข้าวสารก็เอานิ้วสามนิ้วหยิบให้หน่อยหนึ่ง เมื่อจะให้ถั่วก็ทำอย่างนั้นเหมือนกัน คนทั้งหลายเห็นแล้วพากันตั้งชื่อว่า พิลาละปาทกะ วงเล็บเปิดมีเท้าเหมือนแมวคือเบามากวงเล็บปิด เมื่อจะให้เภสัชมีเนยใสและน้ำอ้อยเป็นต้นก็เอียงขวดให้ติดปากหม้อให้หยดลงเพียงสองสามหยดเท่านั้น อุบาสกรวมเอาวัตถุต่างๆที่คนอื่นให้ไว้ที่แห่งเดียวกันคือรวมกันไว้ แต่แยกของที่เศรษฐีให้ไว้ต่างหาก เศรษฐีเห็นอาการของบุรุษนั้นแล้วคิดว่า ทำไมหนอเจ้าคนนี้จึงแยกของของเราไว้แผนกหนึ่งต่างหาก จึงให้คนใช้คนหนึ่งตามไปดูว่าเขาจะเอาของนั้นไปทำอย่างไร บุรุษผู้เป็นบัณฑิตนั้นเอาของเศรษฐีผสมลงไปในภาชนะทุกๆภาชนะในของที่เหมือนกันพร้อมกล่าวว่า ขอผลอันยิ่งใหญ่จงมีแก่เศรษฐี คนใช้ได้เห็นอาการนั้นแล้วนำไปบอกแก่เศรษฐี ในวันรุ่งขึ้น เศรษฐีเหน็บกริชติดไปด้วยตั้งใจว่า ถ้าชายคนนั้นกล่าวโทษอะไรๆของตนก็จะฆ่าบุรุษนั้นเสีย เขาไปยืนอยู่ในโรงครัว เมื่อถึงเวลาถวายอาหารพระสงฆ์ บุรุษผู้เป็นบัณฑิตได้ประกาศขึ้นว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ชักชวนมหาชนถวายทานในครั้งนี้ ได้รับการร่วมมือจากคนเป็นอันมาก แต่ละคนได้ให้ของมาก บ้างน้อยบ้างตามกำลังของตน ขอผลอันไพศาลจงมีแก่คนเหล่านั้นด้วยเถิด เศรษฐีได้ยินคำนั้นแล้วคิดว่า เรามาที่นี่ด้วยตั้งใจว่าจะฆ่าบุรุษนี้เสีย เมื่อเขาเอ่ยชื่อเราว่าเศรษฐีชื่อโน้นหยิบข้าวสารเป็นต้นด้วยนิ้วแล้วให้ แต่บุรุษนี้เอาไทยธรรมต่างๆมารวมกันแล้ว ขอให้ผลอันไพศาลจงมีแก่ผู้บริจาคทุกคน ไม่เลือกว่าให้มากหรือให้น้อย หากเราไม่ให้คนอย่างนี้อดโทษ อาชญาแห่งเทพเจ้าก็จะตกลงบนศีรษะของเรา เศรษฐีนั้นหมอบลงแทบเท้าของอุบาสกนั้น พลางกล่าวว่า นายขอจงอดโทษแก่ข้าพเจ้าโดยเถิด อะไรกันนี่บัณฑิตถาม เศรษฐีได้เล่าเรื่องทั้งปวงให้ฟัง พระศาสดาทรงทราบเรื่องนั้นจากเศรษฐีแล้วตรัสว่า ไม่ควรดูหมิ่นบุญว่าน้อย บัณฑิตทำบุญอยู่บ่อยๆ แม้ครั้งละนิดครั้งละหน่อยย่อมเต็มไปด้วยบุญ ดังนี้แล้ว ตรัสพระคาถาว่า มาวมันเยทะปุญญสะเป็นต้น มีนัยยะดังพรรณนามาแล้ว